ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะฮะ 2564 นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามีอะไร รายงานความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ มาเลยวันนี้ ครับ <laughs> วันเสาร์สบายๆนะครับ อากาศไม่ร้อนมากนะที่กรุงเทพแถวบางกะปินะครับ หลากหลายเรื่องราวที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ขออัปเดตนะครับงานรัวๆนะครับ ก็มีทั้งงานหนังงานละครติดต่อรีวิวสินค้างานพิธีกรรายการทีวีพูลที่พี่อุ๊บเป็นคู่กับ ครูชาไทยนะครับ ก็จะออกนะฮะจะ แพร่ภาพเริ่ม จันทร์หน้านะครับ ช่องทีวีพูลนะครับ เวลา 20.00 น.จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็จะเป็น รายการย้อนรอยคนเป็นข่าวนะฮะ ก็จะเป็นคนทุกวงการบันเทิงนะครับ ส่วนมากก็คงจะเป็นเน้นเรื่องราวของดาราบันเทิงนะฮะ แล้วก็ คดีข่าวดังๆที่พี่อุ๊บ มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้นะครับ <laughs> เมื่อเช้าก็หลับแล้วนะฮะส้มตำไปฉีดวัคซีนเข็มแรกหลับปุ๋ยเลยซนนะฮะแมวเด็กเหมือนลูกลิง <laughs> เลี้ยงเขาจะต้องดูแลเขานะฮะ จนวาระสุดท้ายของชีวิตไปเลยนะครับ ก็จะเมื่อเช้าฉีดวัคซีนเข็มแรกกับถ่ายพยาธิแล้วจะฉีดเข็ม2วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ จริงๆอาทิตย์หน้าจันทร์นี้แล้วใช่ไหมครับที่จะครบรอบ คดีเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชนะครับก็ว่าเดี๋ยวจะโทรหาแม่น้อยแม่ของจ่าจักรพันธ์ถมมานะครับ คือพอมันมีเหตุการณ์โควิดนะแล้วก็ไปไหนลำบากฮะแต่ก็ยังอัปเดตคุยกันนะครับ ก็คิดถึงแม่น้อยนะครับ เวลา คุยกันโทรหากันก็ แม่น้อยก็จะมีเสียงหัวเราะ จะไม่ยอมวางสายเลยคุยเก่ง <laughs> นะครับ เนี่ยครบรอบแล้วเนี่ยเราก็คิดถึงเนาะคิดถึงคนที่จากไปคิดถึงแม่น้อย คนที่ยังอยู่เราต้องดูแลกันไปเนาะไวแป๊บๆนะฮะ มันเวลา มันเร็วมากนะ เราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่อีกกี่ปีนะ ปีนี้ก็ย่าง 62 แล้วนะครับ ก็บอกว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์สาระต่อสังคมให้มากที่สุดนะครับ เรื่องหมาน้องหมาน้องแมว ช่วยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เหนื่อยเหมือนกัน รู้สึกเหมือนไม่สบาย <laughs> มันเป็นตะคริวที่ต้นขา นะครับ คืนนั้นโอ้โหทรมานมากเลยเป็นสองข้างเลยดิ้นพรวดพราดเลยแบบโอ้โหนึกว่าตายแน่ๆเลยครับเป็นข้างเดียวก็แย่แล้ว อันนี้เป็นสองข้างเลยอะตรงน่องน่ะมันไหลเป็นลูกแบบต้องยืนเกร็งนอนเกร็งเลยฮะแล้วก็วันนั้นพอดีไปหาพี่เอ๊ะที่กองถ่ายแล้วก็พอดีเจ้าของ ร้านค้าที่เป็นสปอนเซอร์มีร้านนวดร้านอาหารเขาก็ take care พี่อุ๊บ ทานอาหารฟรีแล้วก็ให้ไปนวด <laughs> พอนวดเสร็จมันยังไม่ครบชั่วโมงมันก็เลยตึงเจ็บไปหนักไปอีกเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงก็เวลาย่อๆตัวมันก็จะลำบากหน่อยหนึ่งด้วยอายุไขด้วยวัยเรา 62 ปีแล้วเนาะมันไม่เหมือนเด็กสาวเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะฮะจะทำอะไรแต่เป็นทำอะไรที่เร็วกินเร็วเดินเร็วทำอะไรแบบไม่ค่อยใช้คนอื่นหรอกมัน รู้สึกว่าเราทำเองแล้วเราสบายใจเป็นคนรีบเร่ง <laughs> ทำอะไรเร็วทุกอย่างจนน้องๆครูชาไทยหรือมังกรเล้งทุกคนบอกว่าโอ้โหพี่อุ๊บเร็วมากผมทำไม่ทันเลยก็พยายามจะเบรกพูดเร็วด้วยพูดเร็วกินเร็วทีนี้พอมาจัดรายการจะต้องเบรกหน่อยเพราะเป็นคนติดพูดเร็วคนในวงการบางทีฟังรู้เรื่องแต่บางทีคนนอกวงการอาจจะไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ก็ต้องปรับกันหน่อยฮะตรงนี้สามารถปรับได้นะครับก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็ช่องอุ๊บวิริยะนะครับก็ จะถึง 70,000 แล้วไม่ถึงสักที <laughs> อึดเหมือนกันตอนนี้นะฮะก็ไม่ได้ไปจับกระแสใครไม่ได้ไปเกาะไปโหนกระแสใครก็เป็นตัวเรา I am what I am เราเป็นตัวเราดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปเกาะใครเราก็เกาะตัวเราเองใช่ไหมครับก็ช่วยกันดันน้องๆที่มีอยู่ก็มีน้องนิวน้องซีนครูชาไทยมังกรเล้งนะฮะ เจมยูโรนะฮะก็มีน้อย เด็กๆที่บ้านเรามีไม่เยอะแต่เราเน้น คุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับก็เอาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะมีเยอะไม่ไหวแน่เลยเพราะว่าเราต้องดูแลเขาตลอดนะครับตัวเองก็ต้อง ตอนนี้พูดตรงว่าป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลยต้องมีภารกิจน้องแมวน้องหมาไปไหนก็บางทีก็แต่โชคดีที่แม่บ้านน่ารักมากทำสะอาดด้วยแล้วก็คือไว้ใจได้เวลาเราไปไหนก็ไม่น่าห่วงก็ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะหาเวลาไปที่บ้านหมอปลาคุณน้ำฟ้านะครับเพราะไปไลฟ์สดไปทำคลิปต่างๆนะฮะเพราะว่ามันจะได้กระเตื้องแล้วก็ไม่ได้เจอคือก็มีข่าวว่าเมื่อวันที่จัดวันเกิดนะครับวันเกิดที่ผ่านมาหมอปลาคุณน้ำฟ้าไม่ได้มาก็มีดราม่ากันอีกว่าเอ๊ะโกรธกันหรือเปล่าอะไรกันหรือเปล่าก็มีบางคนไปต่อว่าคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าอุ้ยไม่ต้องไปต่อว่านะครับท่านไม่ว่างจริงๆได้คุยกันแล้วนะครับท่านติดภารกิจนะครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเรา เข้าใจ คือคนที่เข้าใจกันรักกันศีลเสมอกันย่อมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราพูดกี่ร้อยครั้งความ คำพูดนั้นกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม ไม่ใช่พูด10ครั้ง10ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่นะครับแล้วก็ยัง อยู่ร่วมเคียงข้างกับหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเป็นทีมหมอปลาทำอะไรเราก็ไปนะฮะเรื่อง ทุบพญานาคก็จะไปให้กำลังใจแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกล้าทุบไหม <laughs> เพราะว่าบางทีเรื่องแบบนี้เราไม่เชื่อเราอย่าลบหลู่กันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บางครั้งเรามองไม่เห็นนะครับเราก็ต้องแบบเป็นเรื่องของนานาจิตตังนะฮะเราต่างคนต่างความคิดนะครับเราไม่สามารถที่จะรักชอบเหมือนกับ ทุกคนได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาบังคับกันได้เราเป็นตัวเราเองไม่ให้ใครจูงจมูกไม่ให้ใครลากจูงเพราะเราไม่ใช่วัวควายนะครับนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะเดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะมีมังกรเล็กมาช่วยทำครูชาไทยขอไปบ้านลุงนะฮะไปบ้านลุงไปทำ ดีไซน์เสื้อผ้าที่จะต้องออกแบบนะฮะจะเป็นการสอบนะฮะเป็นการสอบกันประมาณสิ้นเดือนนี้ ครูชาไทยจะทำชุดผู้ชายให้พี่นิวณดิสันจากอังกอร์ใส่ส่วนมังกรเล้งทำชุดผู้หญิงให้พี่อุ๊บใส่เห็นสเก็ตมาแล้วอะ <laughs> เห็นสเก็ตภาพมาแล้วก็เซ็กซี่ตาม character ของพี่อุ๊บเดี๋ยวก็จะมีการถ่ายทอดทางออนไลน์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้อง save คนเพราะว่าเหตุการณ์ยังไม่ปกตินะครับเดี๋ยวคงจะอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะครับเพราะว่าบางทีน้องๆใกล้สอบแล้วติดเรียนกันด้วยก็ต้องให้เวลาเขาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว พร้อมว่างเมื่อไหร่มีเวลาเยอะเลยแล้วก็ปิดเทอมนี้ก็คงจะทำงานรัวๆครูชาไทยหนักหน่อยมีทั้งหนังละครและเป็นพิธีกรร่วมกับพี่อุ๊บอีก5วันแต่จัดรายการมันไม่เหนื่อยมันเป็นเทปนะฮะเราก็อัดล่วงหน้าเลยเทปหนึ่งก็ประมาณอัดเผื่อไว้20นาทีก็ตัดต่อแล้วเหลือประมาณ10นาที ชื่อรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวติดตามกันดูอัปเดตได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเทปแรก พี่อุ๊บและครูชาไทยยังไม่พอใจเพราะว่ามันยังใหม่และยังจับอะไรคือมันยังไม่เข้าที่ไม่รู้จะจบตรงไหนพูดตรงไหนอย่างไรไม่รู้คือมัน ทำไปคือพอจบเทปไปแล้วรู้สึกเลยว่าไม่พอใจยังไม่ happy ยังไม่ happy ไม่ happy เลยนะฮะแต่ทางทีมงานบอกว่าเดี๋ยวอยู่ที่การตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงดนตรีใส่ sound ใส่ว้าวใส่อะไรให้มันสนุกสนานก็คงจะดีเทปสองเทปแรกพูดถึงเรื่อง กราดยิงที่โคราชเราจะเน้นประเด็นคุณแม่น้อยแม่ของจ่าจักรพันธ์ถมมานะฮะที่เกิดคดีเรื่องราวนะฮะที่ปีที่แล้วนี่จะครบปีแล้ววันที่8ที่9นี่ครบรอบปีแล้วนะที่พี่อุ๊บไปช่วยเหลือแม่จ่าเรื่องที่2เป็นเรื่องกกอกเดอะซีรีส์ทำไมพี่อุ๊บต้องถึงไปพัวพันกับเรื่องราวนี้ก็จะเน้นเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องของที่พี่อุ๊บไปช่วยคนบางคนจะไม่ได้เรื่องคดีความเพราะว่าเรื่องนั้นไปเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะฮะบ้านเมืองทางกฎหมายที่ต้องดำเนินการนะฮะตรงนี้เรื่องที่3ก็เป็นเรื่อง คนในวงการบันเทิง ก็อาจจะเป็นการอะไรนะเขาเรียกคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง ดีเจมะตูมกับเหตุการณ์อัปเดตที่เป็น Talk of the Town ในปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวอีอาทิตย์หน้าก็อาจจะเป็นเรื่องแจ๋วแหววขายพวงมาลัยเป็นน้องเนยบิ๊กไบค์เหยื่อกราดยิงโคราชอาจจะมีเรื่องพี่เตี้ยมช เรื่องคุณสมบัติเมธานีจ้าอยากให้เป็นรายการหลากหลายวาไรตี้ของพี่อุ๊บนะครับเราจะไม่ fix คือเอา คุยกันในฐานะที่พี่อุ๊บเป็นกูรูเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ดาราไทยแล้วก็เป็นอาวุโสที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ยังให้กำลังใจนะครับนะฮะก็ติดตามผลงานดีๆของพี่อุ๊บและน้องๆนะฮะที่อยู่ในสังกัดนะครับว่าเรา ปีนี้เราแท็กทีมรวมทีมเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับแล้วก็ให้กับ ตัวเองนะฮะเพราะมีงานกันต่อเนื่องรัวๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ฝากด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะแล้วก็ฝากช่องชาไทยชาแนลด้วยนะครับและพบกับคลิปใหม่ตอนเย็นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย